การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ดีและถูกต้องมีพื้นฐานมีชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็ง มีอาชีพมีงานทำและมีความเป็นพลเมืองที่ดี มีระเบียบวินัย พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 โรงเรียนวัดหนองไม้ซุงเป็นโรงเรียนโครงการกองทุนการศึกษา รุ่นที่ 2 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต 1 เปิดสอนตั้งแต่ระดับขั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 รวมทั้งหมด 11 ห้องเรียน บริหารงาน โดยนางสาวน้ำอ้อยสุนทรพฤกษ์ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองไม้ซุง บุคลากรในโรงเรียน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 20 คน และนักเรียนจำนวน 170 คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในยุคศตวรรษที่ 21 ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วทั้งทางเศรษฐกิจ สังคม และเทคโนโลยีการศึกษาในโรงเรียนจึงต้องมีการปรับเปลี่ยนกระบวนทัศน์ในการจัดการเรียนรู้ เพื่อผลิตคนที่มีคุณภาพอย่างแท้จริง โรงเรียนวัดหนองไม้ซุได้ตระหนักถึงความสำคัญพระบรมราโชบายด้านการศึกษา น้อมนำพระบรมราโชบายทั้ง 4 ด้านได้แก่ 1. ด้านคุณธรรม 2. ด้านความรู้ 3. ด้านทักษะชีวิตและ 4. ด้านการเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง มาปรับใช้ให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพรอบด้าน น้อมนำพระบรมราโชบายสู่การปฏิบัติ มีการบริหารจัดการโดยยึดหลักตามมาตรฐานของโรงเรียน สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาและแนวทางการบริหารศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต 1 โดยใช้รูปแบบ NMSD Model N Network ประสานเครือข่ายความร่วมมือ M Management การบริหารจัดการที่เป็นระบบ S Standard and Service Mind การทำงานด้วยหัวใจทั้งบริการตนเอง บริการสังคมต้องเต็มใจให้บริหารดี Delegate การมอบหมายหน้าที่รับผิดชอบ